สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูนงเยาว์แสงสุรินทร์นะคะ วันนี้คุณครูก็มาสอนในวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ในบทที่ 6 เรื่องงานธุรกิจนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ บัญชีรายรับรายจ่ายคืออะไรนะคะ บัญชีรายรับรายจ่ายก็คือเป็นเอกสารทางการเงินนะคะ ที่พบได้ทั่วไปในร้านค้า หรือธุรกิจต่างๆนะคะ ใช้เป็นข้อมูลตรวจสอบนะคะ สถานะทางการเงินนะคะ แล้วก็ใช้ในการวางแผนว่าขาดทุนหรือได้กำไรแค่ไหนนะคะ นักเรียนนะคะก็นำวิธีการทำบันทึกรายรับรายจ่ายเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ โดยการบันทึก การใช้เงินนะคะ นักเรียนจะได้วางแผนว่าจะใช้เงินหรือเก็บออมเงินอย่างไรเพื่อใช้เงินที่มีอยู่ให้ได้เพียงพอในแต่ละวันนะคะ นะคะ เราก็จะมาเริ่มทำบันทึกรายรับรายจ่ายกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนตีเส้นตารางแบบนี้นะคะ ลงไปในสมุดวิชาการงานของนักเรียนเลยนะคะ เมื่อนักเรียนตีเส้นตารางเสร็จแล้วคุณครูจะมาอธิบายนะคะว่าแต่ละช่องเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะครูใส่หมายเลขลงไปและมาดูที่หมายเลขที่1นะคะ หมายเลข1ก็คือวันเดือนปี วันเดือนปีก็คือวันเดือนปีที่เราใช้จ่ายซื้อของหรือมีรายรับรายจ่ายต่างๆ เราจะใส่วันที่ลงไปตรงนี้นะคะ ต่อไปช่องที่2รายการนะคะ มีรายการซื้อของต่างๆ มีรายรับรายจ่ายต่างๆ นักเรียนใส่ลงไปในนี้นะคะครูจะอธิบายคำว่ารายรับกับรายจ่ายนะคะ ให้นักเรียนฟังนะคะ รายรับก็คือเงินที่เราได้มา มีคนให้มา แม่ให้มา หรือว่า รายการที่เราได้เงินรางวัลหรือค่าจ้างต่างๆ เรียกว่ารายรับนะคะ ส่วนรายจ่ายก็คือการที่เราซื้อของจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือว่าจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ เรียกว่ารายจ่ายนะคะ ช่องต่อไปค่ะ ช่องที่3 ช่องรายรับนะคะ ช่องรายรับก็คือช่องที่จะต้องใส่จำนวนเงินนะคะ เมื่อเราใส่รายการเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรามาใส่จำนวนเงินลงไปในช่องรายรับนะคะ หน่วยก็จะเป็นบาทและสตางค์ เช่นกันช่องที่4 เมื่อใส่รายการลงไปนะคะ เราก็มาใส่ในช่องรายจ่ายนะคะ หน่วยก็เป็นบาทและสตางค์เหมือนกันนะคะ ก็มาดูที่ช่องคงเหลือนะคะ ช่องคงเหลือนะคะ นักเรียนจะต้องเอารายรับนะคะ มาหักลบกับรายจ่ายจะเท่ากับช่องคงเหลือนะคะ ก็คือ รายรับนะคะ ลบรายจ่าย จะเท่ากับคงเหลือนะคะ นักเรียนก็ใส่ไปในช่องนี้นะคะจากที่ครูอธิบายเมื่อกี้นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวเรามาลองบันทึกกันเลยดีกว่านะคะ นักเรียนเราก็มาเริ่มบันทึกรายรับรายจ่ายกันเลยนะคะให้นักเรียนเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 มกรานะคะเขียนเป็นวันที่ย่อนะคะเพราะว่าตารางเราเล็กนะคะ11 ม.ค. จุด ตัวย่อปีนี้ปีอะไรคะ64นะคะรายการเขียนลงไปรายการมีอะไรบ้างลองนึกสิคะวันนี้มีรายรับรายจ่ายอะไรบ้าง สมมตินะคะนึกได้แล้วเป็น แม่ ให้เงินนะคะแม่ให้เงินจะอยู่ในช่องไหนรายรับหรือรายจ่ายคะ รายรับใช่ไหมแม่ให้เงิน50 บาท มีอะไรอีกคะซื้อขนม ซื้อขนมกี่บาทดีซื้อขนม20 บาทก็ได้ ลงในช่องไหนคะรายรับหรือรายจ่ายคะซื้อขนมลงในช่องรายจ่าย20 บาท ต่อไปอะไรอีก ซื้อปากกา ซื้อปากกากี่บาทคะ สมมติว่า5 บาทนะคะ ใส่ลงไป เมื่อเราบันทึกรายรับรายจ่ายของวันนี้เสร็จแล้วนะคะให้เราขีดเส้นปิดนะคะ ได้ช่องมาแล้วนะคะ ช่องนี้ก็คือช่องรวมนะคะ รวมนะคะรวมรายรับเท่ากับ50 บาทนะคะ ช่องรายจ่ายรวมนะคะเท่ากับเท่าไหร่คะ25 บาท ทีนี้เหลือช่องคงเหลือช่องคงเหลือคืออะไรคุณครูสอนไปแล้วช่องคงเหลือก็คือรายรับลบกับรายจ่ายนะคะรายรับลบกับรายจ่ายก็คือ50ลบกับ25ได้เท่าไหร่คะ ได้25 บาทเก่งมากเลยคิดเลขเร็วมาก25 บาทนะคะทีนี้นะคะพอจบวันที่11แล้วเราก็มาบันทึกรายการของวันที่12ต่อเลยนะคะ ลงวันที่12ต่อเลยนะคะ12มค64รายการของวันนี้มีอะไรบ้างนักเรียนนึกก่อนนะ ลืมไปเราจะต้องเอายอดคงเหลือของวันที่11นะคะลงมาก่อนนะคะก็จะเป็นยอด คงเหลือ จากวัน ที่11กี่บาทคะ25 บาทนะคะ25 บาทก็จะต้องมาลงที่ช่องรายรับนะคะ ต่อไปมีรายการอะไรอีกบ้างนะคะ พ่อให้เงิน พ่อให้เงินกี่บาท พ่อให้เงิน40 บาท ลงในช่องรายรับเราได้รายรับเข้ามาอีกแล้วนะคะต่อไป อะไรอีกเนาะวันนี้แม่ไม่อยู่ค่ะซื้อข้าวกินเองนะลูก ซื้อ อาหาร กลางวัน ซื้ออาหารกลางวันกี่บาทคะ ซื้ออาหารกลางวันสัก30 บาทนะคะ สมมุติว่าจบวันที่12แล้วนะคะเราเขียนรายการรายรับรายจ่ายของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็ ขีดเส้นเหมือนเดิม อีกวันค่ะ และช่องรวม นะคะ ช่องรวมของเราก็จะเป็นรายรับของวันนี้นะรายรับของวันนี้ก็จะเป็นกี่บาทจ๊ะ65 บาท รายจ่ายของวันนี้ก็คือ30นะคะเราก็เอา65ลบกับ30นะคะคงเหลือเท่าไหร่คะ35 บาทใช่ไหม โอเค คุณครูนะคะ จะทำให้เป็นตัวอย่างให้นักเรียน 2 วันแค่นั้นนะ ให้นักเรียนไปบันทึกต่อนะคะ เริ่มจากวันที่ 11 12 13 14 และ 15 นะคะ เขียนให้ครบนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะ เราจะมาวิเคราะห์ตารางบันทึกรายรับรายจ่ายที่นักเรียนทำไว้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ